สวัสดียามเช้านะคะ ตอนนี้นะ จากเมืองลูเซิร์น ขึ้นรถไฟมาลงสถานีเองเคเบอร์ แล้วก็ต่อขึ้น cable car เนี่ยค่ะ จะไปเขาทิลิส นี่วิวธรรมชาติข้างล่างเขา ประเทศเขาสวยงามนะคะ คือหญ้าเขาเขียวก็จริงแต่มันไม่ยาวมาก มันก็เลยดูไม่รก
สงสัยนี่จากการจักรยานเนี่ย
ก็เลยดูไม่รก แล้วก็เป็นเขาลักษณะอย่างนี้หมดเลย นาว่ามาหน้านี้สวยกว่าหน้าหนาว เพราะหน้าหนาวจะเห็นขาวไปหมดไม่เห็นอะไรเลย หน้านี้ก็จะเป็นแบบ อันนี้เดือนตุลาคมนะคะ ปี65มันก็จะเห็นหญ้าเขียวๆบ้าง เห็นหิมะบ้าง มีหนาวบ้าง เจอฝนอยู่1วัน อันนี้รู้สึกกระเช้าจะยาวอยู่นะคะ จากข้างล่างนู่นขึ้นไปยอดเขาสีขาวๆวบๆวบๆนั่น ที่เห็นหิมะนั่นนะคะ อันนี้ข้างล่าง นี่น้องวัว วัวที่นี่เยอะมากค่ะ แล้วเขาจะเป็น เฮ้ย เนี่ยไม่ใช่วัวนมนะเนี่ยเหมือนวัวเนื้อมากกว่านะ เพราะดูไม่อ้วน ถ้าวัวนมจะเป็นวัวสีน้ำตาลน่ะ นะ เนี่ยน่าจะเป็นวัวเนื้อมากกว่า เนี่ย เขาเป็นสนามหญ้าอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเขาเป็นต้นสน ถ้าเข้ามาลึกๆก็จะไม่ค่อยเห็นต้นไม้ละ จะเป็นเขาหินไปหมดละ เพราะว่าจะเย็น ด้านนี้นะคะ ด้านหลังนี่ด้านหลังเรานะ เมืองส่วนมากก็จะอยู่ในหุบเขา เป็นเมืองในหุบเขา มันก็เลยดูสวยเหมือนภาพวาด เนี่ยประมาณนี้ค่ะ